เฮ้ยกิด
เฮ้ย เฮ้ย
ทุกคนเจอไหมทุกคนเจอไหมกิดตามไปกิดตามไปกิดตามไปตามไปเลยไป คนก็ตามไปก่อนทุกคนนะไป กิดตามไปกิดตามไประวังระวัง เดี๋ยวกิด
เนี่ยเมื่อกี้กูตามมาติดๆเลย
หายไปไหนอะ
หายไปโคตรไว
มันแบกใครวะ
แต่ใครไม่รู้อ่ะขึ้นบ่าเลย
ใครมึงอะ มันเป็นกลลวงเหรอ มันเฮ้ยเฮ้ย
นี่ปะ
จิต เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกินดูดิ
ไอ้เนี่ย
นี่นี่ไปแล้ว เฮ้ย ไปไหนวะ ว่าอยู่ตามป่าใต้กับชายแดนหรือเปล่าพี่ เฮ้ยไอ้เกด นู่น กินตามไปเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยวันนี้ผมได้มากับน้องชายผมนะพี่ๆนะน้องกิตนะครับผมทุกคน ซึ่ง ผมได้พาน้องกิตเข้ามาที่ วัดร้างที่ผมเคยมาเจอพวกสมิงต่างๆที่นี่ มี ประวัติเรื่องสมิงพระเมื่อก่อนช่วงที่แบบว่า คนมาเจอกันบ่อยมากทั้งชาวบ้านทั้งพวกน้องแดงต่างน้องที่รู้จักกันมาเจอพวกสมิงพระที่นี่เป็นจุดกำเนิดที่มันมาทำพิธีที่นี่ทุกคนนะและ ซึ่งไม่นานนี้จะจัดการไอหมอผีพม่าได้ มันเคยมาทำพิธีหาพวกหลุมศพวิญญาณที่นี่ด้วยทุกคนนะไอหมอผีพม่า เล็กได้จัดการไปเรียบร้อยแล้ว มันกินได้ไปเลยปะ กินไปจัดการหมอผีพม่านะ
ไม่ได้ไป ไม่ได้ไป
โอเคพี่ถือว่าเป็นข่าวดีของผมมากๆนะที่รู้ว่าหมอผีพม่าโดนปิดชีพไป แล้วก็ วันนี้ผมเข้ามาที่นี่เพราะว่าผมได้รับข่าวจากลุงเลี้ยงผีนะซึ่งเขา บอกผมมาว่าที่นี่เหมือนจะมีพวกสมิงเข้ามาเล่ร่อนนะทุกคนนะไม่รู้ว่าเป็นสมิงชาวนาที่เราเคยเจอมันหรือเปล่าหรือว่าเป็นสมิงตัวอื่นหรือว่าเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่สมิงหรือเปล่า ผมเลยเข้ามาดูกับน้องกิตนะผมก็เตรียมของมาเป็นอะไรกิต
แห
แห่อาคมซึ่งเราให้ลุงเลี้ยงผีลงอาคมมาให้แล้วก็เราใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวสำหรับการเข้ามาวัดร้างครั้งนี้ทุกคนนะฝากพี่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ผมกับน้องชายทีนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้เราเพื่อให้กำลังใจเราแล้วก็ดูคลิปก็อย่ากดข้ามโฆษณาทุกคนฝากติดตามเพจ Facebook YouTube แฟน V สองให้ทีนะทุกคนนะถ้าพร้อมแล้วเดินทางไปวัดร้างกันทุกคนนะไปดูว่าจะเจอไอ้สมิงชาวนาหรือว่าตัวอื่นที่ไม่ใช่สมิงหรือเปล่าไป โอเคพี่ตอนนี้ผมกับน้องชายก็ กำลังเดินเข้าไปนะเก็บเป็นไงบ้างบรรยากาศหลอนปะ
วังเวงวังเวงยังไงไม่รู้
มึงไม่เคยมาเอ้ยมึงเคยมาครั้งหนึ่งที่มึงเคยมาจับไอ้สมิง แก่กูครั้งนี้เนี้ย เที่ยวเอ้ยบริวารมันนี่ไม่ใช่สมิงแก่เป็นที่ผู้เอาวางแผนใช่ปะที่ว่าตะข่ายจับใส่มันอะที่มึง
อือ
ให้มึงเป็นตัวล่อมันอะจำได้ปะ
อ๋อจำได้ที่เนี่ยเหรอ
เออนั่นแหละเออที่นี่ไง บอกนะ ตอนนี้เราสองคนก็มาถึง วัดร้างเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนะ ซึ่งไม่รู้ว่า จะเจอพวกมันหรือเปล่า กิดพร้อมไหม เตรียมใส่ตะขัดพร้อมยัง
อือฮึ
เตรียมมีอาคมให้พร้อม ดึงพร้อมเลยใช้งานจริงได้ไม่ต้องกลัวนะ อันนี้ผมก็โล่งอกไปอย่างนะไอ้หมอผีพม่าโดนจัดการไปแล้ว สบายใจขึ้นเยอะทุกคน กินระวังยุงกันนะช่วงนี้พวกไข้เลือดออกมาเรียมาระบาด ยุงกันระวังระวังด้วย มา กล้องไง ใช่ไหม
เสียงอะไรวะ
เสียงดังจากทางนู้นมันมีการคว้างอะไรเข้ามา เป็นพวกกิ่งไม้ตกหรือเปล่าลมพัดเมื่อกี้ เจอยุงเนี่ยเจอ เลือดกระจายเนี่ยอันตรายเนี่ย นอนพวกไข้เลือดออกเนี่ย นี่ เจออะไรบอกกูนะ
อือฮึ
จะวิ่งไปคนเดียวนะ
โอเค
เบา เดี๋ยววะ ตอนนี้ผมมาถึง กุฏิ ร้าง หลังที่สองนะ ซึ่งหลังนี้อยู่ลึกมากเลยพี่บอกเลย เสียงอะไรวะ
เสียง
เฮ้ยเขาเสียงทางนู้น
ข้างล่างแล้วนะ
ไปไป จุดมากินแล้ว เฮ้ยเสียงเหมือนผู้หญิงทุกคน เสียงเหมือนผู้หญิงกับผู้ชายพี่ เมื่อกี้ฟังก่อนเสียงเนี่ยวะ
เสียงมาจากข้างล่างดู
เจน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  ฟังก่อนฟังก่อน เจนใครพร้อมจะเขาจะแห่พร้อมยังจะแห่
พร้อมแล้ว
มันปลอมเสียงบอกให้เราตายใจวะกิด ทางนี้เหรอกุฏิทางนี้เหรอ
อืมอืม
เสียงข้างล่างเหรอ
อืม
ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ออกมา
ใช่ครับ
เสียงใครครับเมื่อกี้ ถ้าเป็นคนปกติก็ออกมาให้เจอตัว แต่ถ้าไม่ใช่ แต่ถ้าไม่ใช่คน ก็อย่าทำตัวอย่างนี้ ออกมา ออกมาดิ ถ้าเป็นคนปกติออกมาคุยดี แต่ถ้าไม่ใช่คน จะเป็นผีจะเป็นพวกสมิงอ่ะมึงออกมาเจอกันตัวตัวตัวเลย อย่าหมดซุ่มอยู่หลังต้นไม้อย่าหมดพรางตัวอยู่
เฮ้ย ไง
ทางไหนทางไหน
นู่น
ทางนี้เหรอ
ไปวิ่ง
เขาเสียงอย่างนี้ทุกคน เฮ้ยคิด
เฮ้ย ไง
ทุกคนเจอไหมทุกคนเจอไหมคิดตามไปคิดตามไปคิดตามไปตามไปเลยไป คนก็ตามไปก่อนทุกคนนะไป คิดตามไปคิดตามไประวังระวัง เดี๋ยวเมื่อกี้
เนี่ยเมื่อกี้กูตามมาติดๆเลย
หายไปไหนอะ
หายไปโคตรไว
มันแบกใครวะ
แต่ใครไม่รู้ขึ้นบ่าเลย
ใครมึงเหรอ มันเป็นกลลวงเหรอ มันเฮ้ยเฮ้ย
นี่วะ
จิตจิตไปใจเย็นๆฟังก่อนฟังก่อน จากไหน จากไหนวะ ไหนวะ นี่เหรอ เฮ้ยไอ้กิจ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงหยุดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกิจดูนี่
ไอ้เนี่ย
นี่นี่มาแล้ว เฮ้ย ไปไหนวะ ไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย
มีใครเนี่ย
เฮ้ยใครวะ ผู้หญิงเหรอ เฮ้ยชาวบ้านนี่วะกิ๊
เป็นไรเปล่าวะเนี่ย
ทุกคน งานเข้าแล้วทุกคนผมไม่อยากถ่ายแล้วพี่ เขาโดนควักไส้ออกไปพี่ ท้องเขาพูนเลยพี่
โอ้โหเลยท้อง
พี่มาดิวะ พี่มันไม่อยากถ่ายใกล้กันไปนะเพราะว่าอาจทำให้โดนแบนหรือว่าโดน ช่องผมปลิวได้
ไม่ไหว เจอเลือดแล้วไม่เผาจะเลย
กิ๊บทุกคน อือคิดเป็นไงวะ ไม่มาช้ากันไปวะ ทุกคนมันลากใครมาไม่รู้มากินทุกคนเหมือนไม่ใช่คนหมู่บ้านนะ ไม่คนหน้าคนตาเหมือนเป็นคนแบบว่าอยู่ตามป่าใต้กับชายแดนหรือเปล่าพี่ อ๋อเดี๋ยวคิด
โอ้โหไม่ไหวหรอกเจอสภาพ
เป็นผู้หญิงไหมพี่ ไม่ได้เราปล่อยอย่างนี้ไม่ได้คิดเราต้องจัดการ ไม่เผาก็ฝังนะคิดถ้าเขาถ้าเขาไม่ถ้าเขาเสียแล้วนะ พี่อือ
ดูจากสภาพก็ไม่น่าจะรอดแล้วแหละ
ไม่วะพี่ตอนนี้มันไปไหนหรอวะ เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ยมันอยู่ไหน เอ้า
เฮ้ยเหี้ย หายไปไหนวะ ข้างหลังปะวะ
ไหนวะกี้ ข้างบนเหรอ
ดูข้างหลังบ้านข้างหลังนี้ก่อน
ว้าวเต็มแห่เต็มแห่แห่คมจะไว้เลย จะมันโยนทำไมนะ จะพลาดนะจะพลาดนะ
เนี่ยอยู่ไหนวะ
เอ้า
โคตรไว
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยอยู่ข้างหลังยาย
ไอ้เชี่ยเฮ้ย กินกับมันกลับไปกินศพเหรอ
เนี่ย
เฮ้ย ใช่ป่ะ
คุณไหวอ่ะ ตกใจ
ดีเมื่อกี้ไม่ลากคองไปอะ พี่พี่
เนี่ยตกใจเลยครับ
มันไวมากพี่ มันโผล่มาโผล่ไปโผล่ไปโผล่มานะ หมดท่อเหรอ ตรงนี้เป็นท่อท่อน้ำใช่ป่ะมันเป็นที่เก็บน้ำข้างล่างกี่ใช่ป่ะ
อือฮึ
เนี่ยตรงนี้มุดได้มันมุดป่ะวะ เชี่ย เฮ้ย เสียงอะไร
อะไรวะ
มีการน้ำมาเทือนเหรอ
เออเออน้ำก็ตุ้มขึ้นมาเลย เอาไงดี
ต้องจัดการกันล่างกันก่อน ล่างที่นอนอยู่ในกุฏิอะ นอนในศาลา ไม่รู้ใครจากไหนนะทุกคน
เอาไงดี กลับดูอันนี้ก็ จะเอาไงก็ล้างไอ้ที่ไส้ไม่เหลือแล้วอะ
มาเอามาช้าไปกิจเอ้ย เอามาช้าไปเนี่ย ไม่รู้คนที่เสียชีวิตคือใคร จากไหนด้วยไม่คุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็รูปร่างไม่เหมือนคนในหมู่บ้านเลยพี่ งานยากไปนี้ แบบนี้
เฮ้ยยาย
อะไร อะไร
ยาย
เป็นอะไรอีก
ล้างหายไปแล้วอะ
เอ้า อย่าบอกมันลากไปแล้วอะอีกิจ ทุกคนเมื่อกี้นอนอยู่นี่เลย คือตอนที่ผมเจอมันกำลังนั่งแบบทำท่ากินอยู่อย่างเงี้ยที่มันกำลังกินอยู่อะผมก็เลยกระโดดเข้ามาทีบแล้วก็เอามีดจ้วงมาแต่ไม่โดนนะ มันปัดปุ๊บมันก็ผลักน้องชายผมมันก็ผลักผมมาวิ่งออกไปข้างนอกพี่
เฮ้ย เดี๋ยวเจ๊งไงแล้วเนี่ย
มันไปไหนวะ
มันขีดล่างยังกองอยู่ตรงนี้เลย
ใช่เมื่อกี้อยู่นี่กูก็เห็น พี่เห็นเข้าแล้ว มันลากไปไหนต่อหรือเปล่า หรือว่ามันลากไปกินที่อื่นแล้วก็โดยที่เราแบบ มาไม่ทันนะคนมันพยายามล่อให้ออกไปข้างนอกซึ่งเราสองคนก็ไม่เอะใจนะ ข้างบนนี้เหรอทำไมฟ้ามันแตกงี้วะ อยู่ข้างบนนี้ไม่ได้ได้เพราะข้างบนนี้เป็นโครงเหล็กอ่อนๆ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงเล็กๆยัง
กี่หรือว่าเป็นแผนหนูวะแผนเราล่อล่อให้เขามาวะแต่ไม่ใช่เมื่อกี้มันคือท้องเวอร์ไม่ใช่เหรอ
เออ
คนเมื่อกี้ท้องเวอร์เลยพี่ไม่ไม่ใช่แผนอะมันมันจับคนมากินจริงๆแต่ว่า เรามาช้าไปจริงๆเลยทุกคน แล้วตอนนี้เราโดนเก็บติดกับดักมันโดยการที่แบบให้เราล่อให้เราออกมาข้างนอกแล้วมันก็ลากหญิงสาวคนนั้นไปกินต่อ ตอนนี้ไม่รู้ลากไปที่ไหนพี่ โคตรสวยตอนนี้โคตรสวยแน่พี่บอกเลย กินมาตามหาต่อเดี๋ยวเพิ่งกลับตามหาก่อน นี่เรามาเพื่อจัดการมันแต่ว่าแม่งมาพลาดท่า เรามาช้าไปด้วยทุกคนบอกเลย กินมา ลองลองดูทางนะกิจ ทุกคน ตอนนี้ผมกำลังหาดูตาม ในน้ำว่าเขามันมาทิ้งซากอะไรตรงนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่า ตอนเนี้ย คราบเลือดระหว่างทางก็ไม่เจอ ไม่รู้ว่ามันจะไปโผล่เห็นหรือเปล่าทุกคน และตอนนี้ จุดนี้เราไปดูหลังก้อนหินกันกิจว่ามันอยู่กันหรือเปล่า เพราะว่าจุดเป็นจุดที่เราเจอเคยเจอพวกสมิงผาแรกเลยไป ตามพี่มา ลองล้มนะ ซึ่งจะจะบอกว่าภาพที่เห็นเมื่อกี้เขาจะสยองมากนะ คือผมไม่กล้าถ่ายพี่ดูแบบชัดๆหรือว่าใกล้ๆกันไปนะ เพราะอาจจะทำให้ผมช่องปิวหรือว่าอะไรได้ ทางไหนวะกิจ
นี่ป่ะ
ลองตกหลุมมันมีหลุมเปล่า
อืม
ข้ามไปดูข้างหลังหิน ถือมีดให้พร้อมไอ้ไอ้แห่เตรียมให้พร้อมนะไป
ขึ้นตอนนี้เหรอ
ใช่อยู่ข้างหลังหินดูดีเราจะต้องลอยมันถ้ามีอะไรบอกนะคือมันเป็นที่ที่สวยจริงๆนะทุกคนแต่ว่ามันเต็มไปด้วยความน่ากลัวที่หลายๆคนอาจจะคิดว่า ไม่มีอะไรแต่ไม่ใช่นะ มันมีแน่พี่ไม่เจอว่ะ
ไม่เจอ
ออกมาดิวะมึงจะเอามึงเอาใครไปกินเหรอเฮ้ยเฮ้ยไอ้กิดนู่น
โอ้โห
กิดตามไปเร็วเฮ้ยมึงหยุดอ๋อไอ้เชี่ยมันไม่มาอย่างงี้วะไอ้เชี่ยเอ้ย
มันไปทางแรกของมันเหรอวะ
หยุดโผล่มาช่วยเลยหยุดวิ่งมาเร็ว
มันอยู่ไหนวะ
ออกมาไหนวะที่เมื่อกี้มึงกูเห็นมึงก็เห็นใช่ปะไม่ตาฝาดใช่ปะ
ไม่ไม่
เนี่ยวิ่งมาลงสะพานนี่เลยตรงเนี้ยเมื่อกี้มันมาจากฝั่งนู้นเมื่อกี้มันเหมือนจะแอบฝั่งนู้นอยู่แล้วก็มึงจะมาฝั่งนี้เฮ้ยกินมันไปกินที่กุฏิบ่
เราสิ เดี๋ยว
ตามมาตามมาตามมาเร็วงอกมาทุกคนเข้าไปดูดิเดี๋ยวไปดูเอาแห่มาพกมีดเข้าไปเฮ้ยมึงเอามีดดิเอาแห่พกเข้าไปเพื่อเจอจะโยนใส่มันได้เป็นทางอาคมไปดูข้างนี้กูกูดูข้างในนี้ก่อนนะมึงดูข้างในนี้นะเฮ้ยอะไรวะ
กิ่งไม้ป่ะ
เข้าไปดูดิเตรียมแพ้พร้อมเมื่อเจอมันก็โยนให้มันเลย ออกมาสมิง ผมเชื่อว่าถ้าผมไปดูกติข้างล่างมันก็ไม่มันก็ไม่อยู่ดีเพราะว่ามันรู้ว่าผมต้องไปหาแน่ มันต้องมีที่อื่นที่มันจะไปตามหา ทำให้เราตามหาไม่ได้ แต่ผมยังไม่รู้แหล่งมันนะ เจอเปล่า
ไม่เจอ
แม่งเอ้ย เอาไงดีวะ
วิ่งไวอย่างวะ
มันไม่ใช่คนไง มันเป็นสมิงไงสมิงในร่างคนนะกิจ กิจ มานี่ เฮ้ยไอ้กิจกูบอกมึงแล้ว
เฮ้ยกูเพียงแห่ใส่มันไม่โดนว่ะ
เป็นอะไรวะ
เนี่ยยังทีพัวมัน จับหลังกูช่วย
กูบอกมึงให้ตามกูมา
กูไปแล้วเมื่อกี้นะ อยู่ดี
โอ้โห
โผล่มาเฉยเลย
ดีนะมึง ไม่พลาดท่าล้มให้มันนะไม่งั้นจับมึงกินอีกคนแน่
ทำอะไรกูไม่ได้ เขาแห่ฟาดมันยังไม่เยอะเนี่ย
คนน้องผมพลาดนะผมเรียกตามมาแต่น้องแบบทิ้งระยะห่างเกินไปเลยพี่ เนี่ยมันวนเวียนอยู่ละแวกเนี่ยซึ่งเรา จับทางมันยากมาก มีหนึ่งอย่างคือเกตเราเตรียมคนมาล่อหนึ่งคนอะ ซึ่งเมื่อกูมาสองคนนะไม่ไหวแน่ เรามาสามคนหนึ่งคนล่อที่อย่างที่เคยจำทำกับสมิงผาจำได้ปะ ล่อหนึ่งคน อีกสองคนรอจับ โอเคพี่ ซึ่งผมคิดว่าตอนเนี้ย ร่างของหญิงสาวคนที่มันลากไปกินอะไม่น่ารอดไม่น่ามีชีวิตละ เพราะว่าน้องบอกว่าชีพจรไม่เต้นในกิจ ชีพจรไม่ขยับใช่ปะ
ไม่ละ
ไป กลับไปวางแผนก่อนดีกว่า อย่างนี้เสียเปรียบมันเนี่ยกิจ
ใช่คนน้อย
โอเคพี่ผมน้องขอ กลับก่อนเพราะว่าคิดว่า พละกำลังมันเยอะจริงสมิงชาวนาคนเนี้ยแล้วก็ จับทางมันยากมากบอกเลยพี่ ไม่สามารถรู้เลยมันจะไปทางไหน โอเคพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจเราที ผมพยายามทุกอย่างนะเพื่อจับมันให้ได้แต่ว่าบางทีผมต้องดูความปลอดภัยของเราเองด้วยทุกคนนะซึ่งเราไม่สามารถที่จะเอาชีวิตไปแลกหรือว่าไปเสี่ยงมากเกินไป เราพยายามทำเท่าที่เราทำได้ สู้เท่าที่สู้ได้นะทุกคนนะโอเคไปกินไปกลับก่อนไปกับวางแผนก่อนทุกคนไป ไปไปไป